นายเต๋า พร้อมรับฟังข้อหา
ผมพร้อมรับฟังครับ ขอความเป็นธรรมจากท่านเปานำครับ
คดีแรกพ่อใหญ่เย็นได้มาฟ้องร้องว่า เจ้าเข้าไปหลอยขี้ยางในสวนลาว ตอนออกมายังย่ำหนานผักยายแพนอีก
ผมเห็นว่าน้ำยางสวนลาวมันย่อยออกดี ก็เลยสิหลอยมาให้พ่อใหญ่สมหมายตรวจสอบครับ
ส่วนคดีที่สองยายแมวก็มาฟ้อง ว่าเจ้านี่ลงซ่อนกุ้งกับปลาซิวอ้าวอยู่หนองของลาว เหี่ยไปหลายโต
สระยายแมวบ่มีกุ้งกับปลาซิวอ้าว ผมขอปฏิเสธ
ยายแมวมั่นใจว่าเจ้าต้องปฏิเสธ ลาวเลยเตรียมภาพหลักฐานเมื่อวันอังคาร เห็นเจ้ากำลังหมกอีหยังสักอย่าง คิดว่าแม่นหมกปลาซิว เจ้าต้องติดคดีหนักในข้อหาขโมยปลาซิวอ้าว และพ่อใหญ่เย็นยังฟ้องอีกข้อหาหนึ่งก็คือ เคยจ้างเจ้าไปใส่ปุ๋ยยาง ฝากใส่สี่สอบ เจ้าใส่สามสอบ
ขอปฏิเสธครับ ผมใส่สามสอบ สองคุ แล้วก็สามกระแป๋งน้อย
แม่นติ แล้วมันเสียไปไสสองคุกับอีกสองกระแป๋งน้อยนั่นน่ะ
ก็ลาวเป็นคนตัก ไปใส่ให้ ใส่หนานผักแม่ใหญ่แพนน่ะเด้ครับ มื้อนั้นน่ะ ลาวเห็นว่าผมเมา ลาวก็จื่อบ่ได้ ลาวก็มาตูให้ผม บ่เชื่อถามบักเหน่งเบิ่งโลด
นั่นละ เทื่อหน้าอย่ากินหลายเหล้านั่นน่ะ มันสิเมา
สนับสนุนโดยบริษัทพิยดากรุ๊ป 2018 จำกัด ท่านเจอปัญหาเหล่านี้หรือไม่ มีดกรีดยางเหี่ย น้ำยางไหลมาพอต้องลอง ราคายางถูกกว่าลูกชิ้น ประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคต่างๆ ของยางพารา ปัญหาเหล่านี้จะเบิดไปเมื่อท่านไปที่บริษัทพิยดากรุ๊ป 2018 จำกัด เพราะเรามีอุปกรณ์ทุกอย่างเกี่ยวกับยางพารา ปุ๋ย มี มีดกรีดยาง มี กรดหยอดยาง มี ยาปราบศัตรูพืช มี ยาป้ายหน้ายาง มี บุญบั้งไฟปีนี้ บ่มี ขอฝากชื่อนี้ไว้ในดวงใจ บริษัทพิยดากรุ๊ป 2018 จำกัด บริการจัดหนัก คุณภาพจัดเต็ม พร้อมของแจกของแถมมากมายที่ท่านจะได้รับ บริการจัดส่งถึงที่ เก็บเงินปลายทางพี่น้อง ร้านขนาดใหญ่ สินค้ามากมาย เดินจอดรถก็กว้างขวาง โอ้ย บอกอีสานสกุชมแขว บริษัทพิยดากรุ๊ป 2018 จำกัด จัดจำหน่ายครบเครื่องเรื่องยางพารา อยากขายยางได้ราคาดีคิดถึงเรา อยากซื้อปุ๋ยซื้อยาราคาถูกคิดถึงเรา คิดอีหยังบ่ออกก็บอกเจ้พิยดาเด้อพี่น้อง บริษัทพิยดากรุ๊ป 2018 จำกัด ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 261 หมู่ 9 ตำบลเมืองเพีย อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี โทรศัพท์ 081-799-0594 อีกเบอร์ 095-171-2171 ไปบ่ถืก ทักหาคนนอนนาได้พี่น้อง
สุดท้ายนี้เบิ่งจบแล้วก็อย่าลืมเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดหมากกะโหลง กดติดตามให้นำแน่ ขอบคุณครับ